เมื่อวันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 ที่ผ่านมา ณ วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยทุกท่านได้รวมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้นะครับคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นก็รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี สำหรับพิธีบุพเปตพลีนะครับที่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นทางมาแห่งบุญจากปฏิทานามัย บุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศลหรือมอบบุญให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก โดยเฉพาะผู้มีพระคุณนะครับหมู่ญาติ แล้วก็รวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งใจอุทิศบุญกุศล ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์นะครับ จะได้น้อมนำบุญนี้ไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในสัมปรายภพนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสั่งสมบุญจากปฏิทานามัย มีความกตัญญูกตเวทิตา คือรู้และระลึกนึกถึงพระคุณของบุคคลผู้ที่มีพระคุณต่อพวกเรานั่นเองครับ